เอาไหม
อันนี้แก้ตัวเดี๋ยวแก้ตัวเดี๋ยวแก้ตัววันนี้คือแบบ
ไม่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 มีอยู่แค่อยากลองอยากลองเฉยๆว่าแบบมันจะเคลียร์เท่าไหร่
ผมจะเปลี่ยนเป็นสนับแล้วผมต่อยให้วันนี้
ถ้าอย่างนี้ก็กินโอริโอกับพอร์ตแม่งก็คุ้มกว่าซื้อซื้อเนื้อวัวดิ
ทำอะไรเนี่ย
ใช่
แต่ตอนนี้เลย
แค่เฉพาะช่วงนี้นะ
อ่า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  get get
ทำอะไรเนี่ยทำ อะไร
ถุงแก้มือเปล่าถุง
ฮะ อาจจะได้
แก้มือเปล่า
ทำงานครับทำงานทำงาน
บอกอะไรละ
แต่แต่ใน
เอา
ฟาร์มโอซีไปหนึ่ง
อนาคตทำเนื้อหมูก็คุ้มเหมือนกันนะ
เอา โอ ซีไปหนึ่ง
ก็ก็ผมก็จะไปเลี้ยงไว้อยู่แต่รอโปรแรกมันก่อน
เออทำเนื้อหมูแล้วกินแค่เนื้อหมูกับพอตถูกไหม เออว่ะ
ใช่
พอตมีประโยชน์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวละ
ไม่แต่เนื้อหมูมันต้องกินสองชิ้นนะ
อ้าวใช่เหรอโอ้
เอ้ยไม่ใช่
ใช่
ถ้างั้น
ประมาณ
มันชิ้นหนึ่งครึ่งหนึ่งนะ
ถ้างั้นไม่คุ้ม
สามสิบล้าน
มันไม่ได้ชิ้นเดียวแล้วเต็มเลยมันครึ่งหนึ่ง
ยี่สิบล้านสามสิบล้านอะ
ทำเนื้อหมูมาทำไมวะงั้น
โอ้ยอย่างนั้นใครเขาจะกินวะเนื้อหมูอะ
เออ
ฮะ
ก็ไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่ไม่เต็มอ่ะ
ไม่มีเลย
เออ
เออก็จริง
ตายก็
ผมว่าเลี้ยงวัวดีกว่านะเอาตรงวัวกับหมูแม่งก็ครับไม่ทับไม่ต่างกันเลยราคา
อาหารก็ไม่ลดถูกไหม
ใช่ปะ เออ แล้วก็แพ้บ่อยอยู่อยู่แล้วถูกปะล่ะ ตอนลุงโฟคุมอ่ะ
ผมไม่เคยแพ้
แพ้บ่อยไหมตอนลุงโฟคุมอ่ะ
อะไรครับ
story ลุงโฟคุมแพ้บ่อยปะ
อ๋อตอนตอนลงโฟกร้องไห้ใช่ไหมครับ
ไม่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 ตอนลุงโฟคุมอ่ะตอนลุงโฟคุมอ่ะเป็นไงบ้างแกง
ตอนนั้นตอนนั้นแพ้ อ๋อ ยังไม่ไม่ค่อยแพ้ครับลงโฟกคุมดีครับ
อ่า แต่แต่แกเอาลูกเอาน้องอยู่อยู่อยู่เลยปะ คุมอยู่ปะ
อยู่ครับอยู่
อยู่หมัดเลยบูใบเดียวอ่ะหายหายสะอื้นเลยอะ
ถูกครับ ถูก หายสะอื้นเลยครับ
ใครวะ ใครวะ ใครวะเซตา ไอ้เหี้ยเอ้ย อันนี้แกล้งหรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงอยากอยากหายอยู่แล้วหรือเปล่าอยากเลิกเล่นเปล่าเลยหาย
นึงโง่กี่ล้านลูกบอสเอ้ยอยากหาใครอยากหาย
แถวบ้านเรียกโง่นะอันนี้แถวบ้านอ่ะแถวบ้านเรียกโง่นะ
ไม่มันเพื่อนมันโดนตู้เล็กไงผมผมก็ต้องมาช่วยแต่เวลา มันแบบ หลังหลังรีพอดีไง
ถ้ากูเป็นลุงกูด่าแบบ
ไม่ไม่ด่าหรอกเพราะลุงเอาเอา
ด่าด่าออกแก๊งอะอะ
เพราะลุงก็หายเหมือนกันลุงไม่กล้าด่าหรอก
อ๋อ ไอ้เหี้ยลืมได้ไงวะลืมดูปืน ของแพงด้วย
นี่ นี่ นี่
ตอนกูเล่นตอนนั้นนี่เชื่อแบบโอ้โหหายากจัด
มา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 
ลูกฟอกลูกฟอก
เขาเยอะนะเขาเยอะนะ เกาะ
ประมาณ
มามามา
ชนเลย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 
ชนดิบีบขวาดิ
โอ้โห
ตาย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 
ไอ้ข้างหลังมาข้างหลังเลยซ้อมข้างหลังเลยมาข้างหลังเลยมาข้างหลังเลยซ้อม ตายตายเขาตายเขาตาย
ตาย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 เยอะแล้วตายเยอะแล้ว
เก็บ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  ไปหน้าไหนไปหน้าไป
ไม่ได้วะ รอรอรอคืนก็ได้
รอรอรอ
ตายตายตาย
ตัวชุบตายตัวชุบตาย
นะมานะมานะมานะ
เขาเกิดก็ได้นะค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่น
ทีบดิเพื่อน
ยศ
ทีบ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 
ยศ
โทษก่อนเนาะ
ผมพี่นิว
ค่อยเล่นค่อยเล่นเอาตัวเกิดเอาตัวเกิดค่อยเล่นน้องท้องค่อยเล่น
ชูเพื่อนด้วย ชูเพื่อนด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ยขึ้นบนนี้แทงได้อีก
เปลี่ยนมีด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 
ยังยังยังไม่ตายนะข้างหลังนะ
รอให้รอค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ยัดพี่ยัด ตายตายตาย บูขอบูหน่อยขอบูหน่อยขอบูหน่อย
อยู่ไหนวะหนนไอ้เหี้ยเอดีหมด
หมดแล้วเหรอที่ให้ตอนไฟ
สภาพกูเล่นสภาพเน็ตกูแม่งเล่นไม่ได้เลย
กูไม่มี
ตัวลำมั่วไปหมดเลยทุกคนอ่ะ
ผมกำลังจะบูทเพื่อนเลยผมโดนเมฟรีเสียหลักอ่ะจบเลย
คือกูหยิบเพื่อนขึ้น